เทศบาลเมืองทับกวางจัดการประชุมคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ และพนักงานเทศบาลเมืองทับกวาง ครั้งที่ สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันจันทร์ที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมชั้น สอง สำนักงานเทศบาลเมืองทับกวาง เพื่อหารือแนวทางการปฏิบัติราชการ การดำเนินงานโครงการต่างๆ ในช่วงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันศุกร์ที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายผลดำธรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิด ศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลสงกรานต์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดสระบุรี ณ หมวดทางหลวงแก่งคอย แขวงทางหลวงสระบุรี ถนนมิตรภาพ ตำบลทับกวาง อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการจังหวัดสระบุรีนายปิยพงษ์บุญส่ง นายอำเภอแก่งคอย นายสมหมายแดงประเสริฐ นายกเทศมนตรีเมืองทับกวาง พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สภาเทศบาล เจ้าหน้าที่ตำรวจ สำนักงานขนส่งจังหวัดสระบุรี หน่วยงานภาครัฐ และภาคเอกชนเข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ วันอังคารที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เทศบาลเมืองทับกวางจัดพิธีเปิดศูนย์อำนวยการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อให้บริการประชาชนในช่วงวันหยุดยาว สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หมวดทางหลวงแก่งคอย แขวงทางหลวงสระบุรี ถนนมิตรภาพ ตำบลทับกวาง อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีโดยมีนายปิยพงษ์บุญส่ง นายอำเภอแก่งคอยเป็นประธานในพิธี นายสมหมายแดงประเสริฐ นายกเทศมนตรีเมืองทับกวาง เป็นผู้กล่าวรายงาน พร้อมด้วยปลัดอำเภอ ฝ่ายปกครองอำเภอแก่งคอย คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ เทศบาลเมืองทับกวาง ภาคีเครือข่าย มูลนิธิร่วมกตัญญู มูลนิธิป่อเต็กตึง และเจ้าหน้าที่อสมเข้าร่วมพิธีเปิดในครั้งนี้โดยในส่วนของการให้บริการประชาชน ได้จัดให้มีเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย งานเทศกิจ อปพร ปฏิบัติหน้าที่ประจำจุดศูนย์ เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ที่ใช้เส้นทางสัญจรบนถนนมิตรภาพ เทศบาลเมืองทับกวาง จัดโครงการรดน้ำขอพรผู้สูงอายุ ประเพณีสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกในวันพุธที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบแปด นาฬิกา เพื่อส่งเสริมการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีของผู้น้อย อีกทั้งเป็นการขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ของไทย ร่วมอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามให้ดำรงอยู่สืบไป โดยมีนายสมหมายแดงประเสริฐ นายกเทศมนตรีเมืองทับกวาง เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ พนักงานลูกจ้าง และผู้สูงอายุจาก สามสิบสอง ชุมชนในเขตเทศบาลเมืองทับกวาง เข้าร่วมกิจกรรม นอกจากนี้ยังมีการแสดงดนตรีแสงสีเสียง การแสดงพื้นบ้าน และรำวงย้อนยุคให้ร่วมสนุกกันในครั้งนี้ วันที่ สิบแปด และ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เทศบาลเมืองทับกวาง โดยนายสมหมายแดงประเสริฐ นายกเทศมนตรีเมืองทับกวาง ร่วมกับกองทุนบริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงจำกัดมหาชน กรรมการกองทุนเฝ้าระวังสุขภาพ เหมืองหินปูนและหินดินดาน บริษัทปูนซีเมนต์ไทยแก่งคอยจำกัด กองทุนพัฒนาหมู่บ้านรอบพื้นที่เหมืองแร่ บริษัทเคมีแมนจำกัดมหาชนและเจ้าหน้าที่กองสวัสดิการสังคมเทศบาลเมืองทับกวาง ลงพื้นที่ตามชุมชนเพื่อมอบผ้าอ้อมผู้ใหญ่ให้กับผู้สูงอายุ ผู้พิการ และผู้ป่วยติดเตียงติดบ้านในชุมชนต่างๆ ในเขตเทศบาลเมืองทับกวาง ทั้งสิ้น หกสิบห้า ราย จังหวัดสระบุรี จัดกิจกรรมสภากาแฟครั้งที่ สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันพุธที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สวนมิ่งมงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ตำบลทับกวาง อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี โดยมีนายผลดำธรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธาน ดำเนินการโดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา และมีส่วนราชการในจังหวัดสระบุรี เทศบาลเมืองทับกวาง เข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าว
เทศบาลเมืองทับกวาง โดยกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ได้ดำเนินโครงการส่งเสริมสุขภาพตาและการป้องกันภาวะผิดปกติของการมองเห็นในกลุ่มผู้สูงอายุ ในเขตเทศบาลเมืองทับกวาง ระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายสมหมายแดงประเสริฐ นายกเทศมนตรีเมืองทับกวาง รองนายกเทศมนตรี คณะผู้บริหาร และหัวหน้าส่วนราชการ ร่วมพิธีเปิดโครงการ ผู้ร่วมโครงการได้รับการตรวจคัดกรองความผิดปกติทางสายตาโดยจักษุแพทย์ เพื่อให้การมองเห็นชัดเจนขึ้น และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยในวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้บริการหมู่ที่ หนึ่ง สาม ห้า เก้า หก เจ็ด และ สิบ และในวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้บริการหมู่ที่ สอง สี่ แปด เก้า นายสมหมายแดงประเสริฐ นายกเทศมนตรีเมืองทับกวาง พร้อมด้วยงานกิจการสตรีและคนชรา กองสวัสดิการสังคม ดำเนินการลงพื้นที่ มอบเสื้อให้กับผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ แปดสิบ ปีขึ้นไป ในเขตเทศบาลเมืองทับกวาง จำนวน สามสิบสอง ชุมชน ณ ที่ทำการชุมชนในพื้นที่เทศบาลเมืองทับกวาง ในวันที่ ยี่สิบ และวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เทศบาลเมืองทับกวาง ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนสระบุรี และสำนักงานพลังงานจังหวัดสระบุรี ร่วมจัดโครงการขับเคลื่อนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนสระบุรี โดยมีนายสมหมายแดงประเสริฐ นายกเทศมนตรีเมืองทับกวาง เป็นประธานในพิธี ได้รับเกียรติจากวิทยากรจากสพช.สระบุรี นำโดยนายทองคูณบุญสอน ผู้อำนวยการสพช.และสำนักงานพลังงานจังหวัดสระบุรี บรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับการน้อมนำศาสตร์พระราชา และหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติจนเป็นวิถี และการบรรยายในหัวข้อพลังงานทดแทน ให้แก่ประชาชนกลุ่มเป้าหมายที่เข้าร่วมโครงการ เทศบาลเมืองทับกวางจัดโครงการจัดงานวันเทศบาลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมเทศบาลเมืองทับกวางชั้น สี่ โดยมีนายสมหมายแดงประเสริฐ นายกเทศมนตรีเมืองทับกวางเป็นประธาน ในงานมีพิธีทำบุญถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์จำนวน เก้า รูป พิธีมอบเกียรติบัตรโครงการยกย่องเชิดชูเกียรติบุคคล ที่มีคุณธรรม จริยธรรม และมีความซื่อสัตย์สุจริตในการปฏิบัติราชการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และพิธีมอบเกียรติบัตรสมาชิกอปพรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และยังมีกิจกรรมรดน้ำขอพรคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองทับกวาง เพื่อร่วมอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของไทย ทั้งนี้ขอขอบพระคุณบริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงจำกัดมหาชน ที่ได้มอบเงินสนับสนุนรางวัลโครงการยกย่องเชิดชูเกียรติ บุคคลที่มีคุณธรรมจริยธรรม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในครั้งนี้เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่บุคลากรในองค์กร วันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กองสวัสดิการสังคม เทศบาลเมืองทับกวาง จัดโครงการอบรม และส่งเสริมอาชีพกลุ่มสตรีแม่บ้าน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก การถักมาคราเม่ และมีพิธีเปิดโครงการโดยมีนายบุญส่งแดงประเสริฐ รองนายกเทศมนตรี เป็นประธาน ซึ่งได้รับความร่วมมือจากกลุ่มสตรีแม่บ้าน หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน และประชาชนทั้ง สามสิบสอง ชุมชนเป็นอย่างดี โดยกิจกรรมในวันที่ ยี่สิบหก เมษายน เป็นการถักเชือกแขวนกระถางต้นไม้ และวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน การถักปลอกคอสัตว์เลี้ยงแสนรัก ศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอำเภอแก่งคอย จัดพิธีเปิดศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมจังหวัดสระบุรี สาขาอำเภอแก่งคอย ในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์ฝึกอาชีพเศรษฐกิจพอเพียงชำผักแพว หมู่ที่ เจ็ด ตำบลชำผักแพว อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี เพื่อแก้ไขปัญหาและช่วยเหลือผู้ติดยาเสพติด ในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ไม่ให้กลับไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด รวมทั้งส่งเสริมในเรื่องการฝึกอาชีพ ภายใต้การบำบัดฟื้นฟูในรูปแบบค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรม มาตรฐานใหม่ของกระทรวงสาธารณสุข โดยมีนายปิยพงษ์บุญส่ง นายอำเภอแก่งคอย เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยฝ่ายปกครองอำเภอแก่งคอย เจ้าหน้าที่ตำรวจ องค์กรภาครัฐ และภาคเอกชน และเทศบาลเมืองทับกวาง นำโดยนายวินัยสว่างอารมณ์ รองนายกเทศมนตรี กองสาธารณสุข เทศบาลเมืองทับกวาง เข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ด้วย และทั้งหมดนี้คือส่วนของ Tubkwang News ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ติดตามข่าวสารได้ทางเพจ Facebook เทศบาลเมืองทับกวาง หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ทับกวาง ดอท จี โอ ดอท ที เอช